สวัสดีค่ะแชมเปญนะคะหนึ่งในสมาชิก Knight Betta Team แล้วก็ลูกศิษย์อาจารย์น้อย พี่พรคนสวยๆนะคะ วันนี้แชมเปญมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจากการที่ เลี้ยงปลากัดนะคะสำหรับคนเลี้ยงปลากัดแชมเปญเชื่อว่าทุกคนต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็คืออาการปลาน็อกน้ำปลาตกใจสุดขีดอะไรอย่างเงี้ยจนช็อกเกิดอาการเกร็ง ร่างกายแบบ นิ่งและจมน้ำตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเห็นเขาทันนะคะว่าเอ้ยอาการมันเป็นแบบนี้แชมเปญจะเล่าให้ฟังนะ ก็คือ วันนั้นน่ะแชมเปญ ตัดถุงปลานะคะ แกะปลาออกแล้วก็ น้ำเก่าน้ำใหม่ของเราเทลงไปเลยทีเดียวกัน แล้วมันไป เกิด อุณหภูมิแบบที่ต่างกัน มันอาจจะทำให้ปลาเนี่ยอุบิเหตุนะคะ ปลามันก็ช็อก เกิดอาการ เกร็งว่ายน้ำแบบเนี้ย หมุนรอบแก้วเลยนะคะ แล้วก็เกร็งคีบเครื่องกลาง ตัวแหงนขึ้น หน้าแหงนขึ้น แล้วก็เหงือกบานออกนะคะ อ้าปาก แล้วก็หยุดนิ่งไปเลยตึก นิ่งเลยนะ นิ่งแบบไม่ว่ายน้ำเลย แล้วก็ค่อยๆจมลง ฉันเป็นตกใจมากนะ ก็เลยรีบวิ่งไปเทน้ำออกนะคะ เทน้ำที่ตรงนั้นนะออกหมดเลย แล้วก็ใส่น้ำใหม่เข้าไปที่น้ำที่เราพักไว้แล้วนะคะ ใส่เข้าไปนิดนึงแค่ท่วมๆปลาแล้วก็จัดการ CPR ใช่ค่ะ ฟังไว้ผิดคือแชมเปญ CPR ปลากัดนะคะ ก็ CPR ยังไงอะเหรอ คือการเอามือเนี่ย นิ้วชี้เราเนี่ย กดลงไประหว่างเหงือกปลากับพุงปลาข้างๆ ตรงด้านข้างปลานะคะ เอาปลาตะแคงนอนลง แล้วก็กดลงไปตึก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  เสร็จแล้วเขย่าเขย่าเหมือนปลุกมันอะ ทำอีกครั้งหนึ่งทำทั้งหมด3ครั้งแล้วมาดู จากปลาที่นิ่งนิ่งนิ่งแล้วไม่ขยับเขยื้อนสิ่งใด ๆ ในร่างกายเลยนะ เฮ้ยมันเริ่มขยับเหงือก ตัวที่แหงนขึ้นมันเริ่มคลายลง เริ่มตัวตรงขึ้นนะ จากตัวงอๆนะคะ เริ่มตัวตรงขึ้น เหงือกตรงนี้เริ่มพิ้วพิ้วพิ้วมีเริ่มขยับเหงือก คีบเครื่องเริ่มกระตุกกระตุกกระตุกฉันเป็นจัดการ CPR อีกรอบนึงก็คือปั๊มเขาอีกรอบนึง แล้วก็เขย่าเขย่าเติมน้ำเข้าไปแล้วดูอาการเขานะคะ เฮ้ยมันเริ่มพลิกตัวกลับมาตรงนะ จากที่นอนแบะนอนนิ่งๆขนานแก้วเนี่ย เริ่มพลิกตัวกลับมาตรง แล้วก็ เริ่มขยับตัว เริ่มขยับเหงือกว่ายน้ำ รอดค่ะ ก็คือ เคยเป็นอย่างเงี้ย3ครั้งแล้วนะคะฉันเป็นตกใจแบบว่า ไม่เคยถ่ายวิดีโอไว้ เพราะว่าไม่จะไปหาใครถ่ายให้ถูกไหมแต่มาเมื่อวานเป็นอีกตัวหนึ่ง อันนี้คือเป็นปลากัดป่า แล้วฉันเป็นหยอดอาหารเข้าไปให้เขา เหมือนเขาตกใจอะค่ะ วิ่งปั่นรอบเลย แล้วก็นิ่งไปเลย เอาอีกแล้ว ทีนี้ <laughs> รีบหยิบกล้องมาตั้งแบบวางไว้บนซิงค์น้ำนะคะ แล้วก็ถ่ายเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันว่าการ CPR ปลาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ปลาช็อกอีกแล้วนะคะ ต้องปั๊มหัวใจกันอีกแล้ว โอ้ย แม่เอ้ย ใครจะถือกล้องกันทีนี้ ไม่มีคนถือกล้องแล้ว เอา ชิบหายแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเทน้ำออก ให้เหลือเฉพาะท่วมตัวปลาก่อนนะ อะไรอ่ะ อ่อนแอแท้ปลากัดป่า เดี๋ยว ขอปั๊มหัวใจก่อน เขย่านะคะ โอ้ย ตื่นนะ ตื่น ปั๊มอีกรอบนึงนะคะ เมื่อกี้ คือให้อาหารมันแล้วมันก็วิ่งปั่นรอบแก้วเลยอะไรก็ไม่รู้ คือตื่นตกใจอะไรไม่รู้อ่ะ เห็นหรือเปล่า โอเค ใส่น้ำเข้าไปนะ ฟื้นแล้วนะ ฟื้นไหมฟื้นนะคะ ฟื้นแล้ว ฟื้นแล้วนะคะ กลับมาละ โอ้ย ฉันเป็นเจอแบบนี้รอบที่3นี่แล้วนะ ปลาช็อกแบบแล้วเหงือกอ้าตัวแหงนขึ้นนิ่ง ถ้าเราไม่ช่วยเขาเขาจะจมน้ำตายนะคะ ต้องปั๊มหัวใจนะ เอานิ้วกดไปที่ตรง ระหว่างเหงือก กับท้องอะค่ะ นั่นฟื้นละ โอ้โห แม่เอ๋ย อันนี้ปลากัดป่าแล้วเนี่ย ถ้าเจอเคสแบบนี้ต้องรีบช่วยนะคะ รินน้ำออกแล้วก็ ปั๊มหัวใจทันที โอเคค่ะ
ค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะวิธีการ CPR น้องปลานะคะ ก็อยากจะให้ทุกคน ดูคลิปนี้นะ แล้วก็แชร์บอกต่อเพื่อนๆสำหรับคนเลี้ยงปลาไปทั่วๆกันนะคะ เพราะว่าแชมเปญเชื่อว่ามันเป็นอีกหนึ่งความรู้ที่ทุกคนต้องเคยเจอต้องเคยผ่านประสบการณ์แบบนี้ คือ ก่อนหน้านี้ที่แชมเปญ ก่อนที่จะมาทดลองทำ CPR เนี่ยเคยเจอมาหลายตัวนะคะปลาช็อกตกใจแล้วก็เราแค่ลดน้ำมันให้ท่วมหลัง แล้วก็ปล่อยมันนอนอยู่อย่างนั้นนอนนิ่งๆอยู่อย่างนั้น น้องตายนะคะตายทุกตัวเลยแต่3ตัวที่ผ่านมาเนี่ยฉันเป็นทำ CPR แบบนี้น้องรอดนะคะก็อยากให้ทุกคนลองทำกันอย่าตกใจก็ให้รีบทำตามแบบที่แชมเปญทำนะคะโอกาสรอดน้องยังมีดีกว่าที่เราจะไม่ทำอะไรเลยนะคะก็อยากให้เพื่อนๆดูแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆหลายๆคนได้ดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ใครได้ดูคลิปแล้วชอบถูกใจ ก็ช่วยกด Subscribe ช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะแล้วก็แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้ มีความรู้ด้วยกันนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกทางรอดของน้องๆที่น้องปลาที่เรารักนะคะ ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ